คู่แรกครับ คู่แรกขวัญใจเหล่าไมบลูโอมฟลุกจ้า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
ั
บ
บ โอเคเชิญเลยประจำตำแหน่งนะครับ หนุ่มฮอตคนถัดไปครับ
อ่า
น้องเพิร์ด
สวัสดีครับ
สวัสดีเพิร์ดครับ สวัสดีครับ และสาวสวยเพื่อนซี้ของเองเจอกี่ครั้งก็สวยขึ้นทุกครั้ง แต่หน้าอาจจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เจอเหมือนกันซานินิภาพร มานี้เลยซานิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอ keyword เลยค่ะ
อะไรนะ
keyword
ขอ keyword เหรอประกวดเหรอประกวดอยู่เหรอ
ข้างด้านหลังค่ะ ค่ะ
อ่ะ ทุกคนขยับต้องขยับนิดนึงไหมครับ
Miss you ครับ
โอเค
โอเค
โอเค เอาล่ะ ให้แต่ละคนทักทายหน่อยดีกว่า เป็นใครยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มจากฝั่งนู้นกันจ้า
สวัสดีครับ ผมโอมธิติวัฒน์ครับ โอ้โห
สวัสดีครับฟลุกณทัศน์ครับ
เนี่ย ใครเป็นไมบลูของโอมฟลุกก็พิมพ์หัวใจสีน้ำเงินมารัวๆได้เลยนะจ๊ะ
อ่า
ถัดไปจ้า
สวัสดีครับ ผมเพิร์ธธนพลครับ
ใครเป็นแฟนคลับเพิร์ดก็ส่งหัวใจสีชมพูมารัวๆเลยจ้าและสุดท้ายจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะซานิค่ะ
จ้า
ใครเป็นแฟนคลับให้ส่งปอดส่งตับมานะคะ
ขอโทษนะจ๊ะ เราจะไม่เอาเอ่ออะไรเขาไปขายจ้าไม่เอานะลูก
ขอโทษเห็นเขาส่งหัวใจให้น้องไปหมดแล้วไงคะ
ไม่เอาอวัยวะคนอื่นนะครับ
อ่าค่ะ
เอาล่ะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าอย่างที่อ๋องเกริ่นไปนะครับ Lazada แจกโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นสุด exclusive ด้วยนะครับ ของโอมฟลุกนั่นเองห้าสิบรางวัลขอหน่อย เออ
ครับ
เธอ
เขาใครอ่ะ
อ่
รปภคนเนี้ย
อ๋อ
า
รปภเขาเกาหลีนะ
เออ รปภรปภวู้
รปภรปภ
วู้
ไม่เอาแล้วพอละน้องๆ
วู้
เขาทำอะไรกัน
จะอาย
อ๋อเหรออ่ะ
ครับเขาทำอะไรกันฮะ
โอมฟลุกเล่าหน่อยอยากได้ต้องทำไงจ๊ะ
อะไรอะคะมันคืออะไรคะ
ก็ภาพสองภาพนี้นะจะเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งถ่ายกันสดร้อนแล้วก็เซ็น
ครับ
ครับ
เซ็นเองด้วยนะครับผม
อ่า
ก็ อยากให้ทุกคนรับภาพนี้ไปบูชากันนะไม่ใช่ไม่ใช่บูชา
โอ้บูชาเลยเหรอ
ไหว้ไหว้เหรอเอาไปไหว้
เรา ไม่ไม่ไม่ล้อเล่น
เอาไปไหว้
จุดธูปแล้วไหว้บ้าไม่เอา
อ๋อ
เกินไปเกินไป
สิเอาไปชื่นชม
เราถ้าเราอยากได้รูปนี้ก็ต้องทำไงครับฟุก
ครับผม ครับผมแค่กดแชร์ไลฟ์นี้นะครับผมไปบน
อ่า
Facebook นะครับหรือ Twitter ของพวกคุณนะครับผมแล้วก็ติดแคปชั่นให้เพื่อนๆมาดูไลฟ์ของเรานะครับซึ่งแฮชแท็กเรามีอยู่ว่า
ครับ ใช่ Lazada นะครับผม เก้าเก้า Live อี พี สาม นะครับผม แล้วก็อีกแฮชแท็กหนึ่งก็คือ Lazada เก้าเก้า Live X Om Fuk นะครับผม
ใช่แล้วนะครับ
อืม
อ่า
พิมพ์เข้ามาแชร์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับแนบเหตุผลมาหน่อยหนึ่งว่าชอบดูไลฟ์ของเราเนี่ยเพราะอะไรไลฟ์ของเราดีงามขนาดไหนไลฟ์ของเราสนุกสนานมากมายขนาดไหนนะครับแล้วก็ส่งเข้ามานะครับส่งได้ถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันนี้วันที่เก้านะครับแล้วก็ลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเราจะได้รับไปเนี่ยก็คือจะประกาศผลวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนั่นเองนะครับไม่ใช่แค่ของฟลุกโอมนะครับวันนี้เนี่ยเรามีของน้องวินด้วยเราก็จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้ใจฟินด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแฟนๆ Snowball Power อย่าเพิ่งกดออกไปไหนเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะจ๊ะวันนี้ได้สนุกสนานกันแน่นอนนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับวันนี้ทั้งสี่คนช็อปอะไรไปหรือยังหรือว่าเตรียมช็อปอะไรกันบ้างใน
ครับ
Lazada เก้าเก้า Big Fan Sale อ่ะโอ ม
ผมนะครับ ผมเป็นสายไอทีครับผมก็โอ้ยวันนี้คือวันที่เก้าเดือนเก้าคือเราช็อปไปเยอะมาก
ครับ
วันนี้เขาลดเยอะมากถึง
จ้ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ใน LazMall ใช่ไหมครับ
จริง
คือเป็น Official Store ที่แบบ
ถูก อืม
เฮ้ยเราเลือกสรรได้เลย เพราะผมแบบเป็นแฟนคลับของแบบ Lazada อยู่แล้วอ่า
ครับ
อ่า
เราช็อปกันมันเลยครับวันนี้ต้องช็อปวันนี้นะฮะ
ลดมาก จ้ะวันนี้วันเดียวนะ
ก่อน วันนี้วันเดียวฮะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้จะหมดแล้วนะเธอรีบเลยนะใครมีของในรถเข็นรีบไปเคลียร์นะจ๊ะ
ใช่ฮะ
ครับ
ฟุกอะครับ
ฟุกก็ช็อปเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้เขามีแบบ
จ้ะ
crazy flash sale ใช่ไหมครับผมเริ่มต้นแค่เก้าบาท
ใช่ เก้าบาท
คือถูกมากโอ้โห
อืม
อยากบอกเลยเก้าบาทเนี่ยได้หลายอย่างมากๆ
อืม
ถูก
ฮะ
อ่า
ต้องนะครับสินค้า Crazy Flash Sale ก็เก้าบาทตอนนี้ก็ยังช็อปกันได้นะครับแต่ก็ต้องรีบแล้วนะครับเพิร์ดครับ
ช็อปไปแล้วครับเมื่อวานผมไปกดเก็บคูปองส่วนลดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมา
จ้า
ค่ะ
แล้วเรียกว่าคุ้มมากแล้วก็
อืม
ค่ะ
ครับผม
โอเค
<laughs> แล้วก็
เหมือนเราเหมือนป้าแอลเด็กอะ
<laughs>
เราไม่ทำไม่ทำอย่างนี้สิเออ
อ่ะเพิร์ดต่อ
เออ
ใครใครที่ยังไม่ได้ไปกดเก็บเนี่ยสามารถเข้าไปกดเก็บได้ตอนต้นชั่วโมงจนถึงสามทุ่มเลยครับ
ครับ อ่
ใช่ยังเก็บ
ใช่
า
ได้นะจนถึงสามทุ่มวันนี้
ถูกต้อง
ใช่
นะ
ถูกต้อง
ซานินิภาพรค่ะ
คืออย่างนี้
ยังไง
ของเราก็ต้องเป็นเรื่องความสวยความงามค่ะเครื่องสำอางเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกาต่างหูอะไรต่างๆนั้น
ถูกต้อง
มีเพียบ
เฮ้ย
มากมายจริงๆ
บอกเลยว่า
ยกเว้นแต่เข็มโบท็อกอย่างเดียวที่ไม่มีตรงนี้
แม่ซานิถึงขั้นบอกว่าอ๋องบอกซานิหน่อยลูก
โอ้
ว่า
เผาๆเรื่องช้อปปิ้งนิดนึง
<laughs> ใช่จริงๆ
เพราะช็อปตลอดเอะอะเนี่ยถ่ายละครด้วยกันเข้าแอป
ช็อปตลอด
Lazada ตลอด
จริง
อืม
คือจะซื้อทุกอย่างแต่ตอนนี้จะต้องซื้อบ้านใหม่แล้วเพราะไม่มีที่ไว้ของแล้วเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ช็อปกันได้นะจนถึงเวลาเที่ยงคืน
จ้ะ <laughs> เออ ครับ ใช่ห้าทุ่มห้าเก้าห้าทุ่มห้าเก้านะครับอ่ะถามแล้วกันว่าถ้าเกิดไม่ซื้อให้ตัวเองแล้วอยากซื้ออะไรให้ใครเป็นพิเศษ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อื
ไหมโอมครับ
ม
ผมอะครับ ผมเลือกเป็นซื้อของตกแต่งบ้านแล้วกันครับ ซื้อให้แบบคุณพ่อคุณแม่อ่าเพราะ
อ่า จ้า
อืม
อยู่อยู่ต่างจังหวัดก็อยากแบบซื้อสั่งได้เลยส่งที่บ้านเลย
ครับ ถูกต้อง
ส่งฟรีด้วยนะฮะวันนี้ถูกส่งฟรีอีก
เฮ้ย อบอุ่น
ฮะอบอุ่นครับอบอุ่น
อบอุ่นเป็นคนรักครอบครัวเนาะ
ครับผมเป็นไมโครเวฟครับ
ขอไปเป็นคนในครอบครัวด้วยได้ป้าวะ
โอ
ได้เลย้ครับผม
ยคนละครอบครัวเขาเออไม่ได้ครอบครัวเขา
เอ้ยไม่ได้หรอ เออ ฟุกจ้า
ครับก็เหมือนกันครับคงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาชอบตกแต่งบ้าน
จ้า
ก็อยากจะซื้อของอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอุปกรณ์ไอที
อืม
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่แบบวันนี้มันลดด้วยใช่ไหมครับก็อยากซื้อมาตกแต่งบ้านแล้วหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่
ครับ
อ่า
ด้วยครับ
ครับผม
ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อไปยังไงคุ้มแน่นอนนะครับน้องเพิร์ดครับอยากซื้ออะไรให้ใครบ้าง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
จริงๆก็เหมือนพี่โอมพี่ฟุกนะฮะก็คือแบบพวกอุปกรณ์ไอทีให้พ่อแม่อะไรแบบนี้เพราะว่าเขา
ครับ
อืม
แบบก็เริ่มแบบมีอายุแล้วก็เลยต้องใช้แบบพวกโทรศัพท์อะไรแบบนี้ใช่
อ่า
เออเนาะ
ค่ะ
ครับผม
นี่ไง
อืม
เธอล่ะ
อ่ะน้องๆเขาจะซื้ออะไรก็จะซื้อนั้นให้น้องๆเขานั่นแหละ
เออตายแล้ว อาศัยว่าเป็นเจ๊สายเปย์
ก็เปย์ เจ๊สายเปย์น้องๆอยากอยากได้อะไรให้พ่อแม่ก็ซื้อส่วนของพ่อแม่เราเดี๋ยวให้พ่อแม่เราซื้อเอง
เออ <laughs> แม่เธอมองคอนแล้วแม่เธอนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ย แม่ให้ตังค์แม่ไปครบหมดแล้วถ้าจะเปย์ให้ผู้ชายก็ต้องมีของแม่อยู่ดีอืม
อ่า ถูกต้องแต่เน้นย้ำนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะเก้าเดือนเก้านั่นเองนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ย
ค่ะ
Lazada เขา list มาแล้วนะครับเลือกมาแล้วดีลดีมากๆเลยนะครับเป็นสินค้า
ใช่
Official Store กว่า สองพัน รายการเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เข้าไปเลือกกันได้ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ Lazada เก้าสิบเก้า Big Band Sale นั่นเองนะครับอย่าลืมแล้วกันใครที่จะพูดคุยจะแชร์อะไรติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับแฮชแท็ก Lazada เก้าเก้า Live อี พี สาม แล้ววันนี้นะครับ อย่าให้แพ้เมื่อวาน วันนี้ขอติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลย ได้ไหมทุกคนขอติดเทรนด์อันดับหนึ่งได้ไหม
ได้ คุย
ได้ไหม
คุยกับใคร
ฮะ
คุยกับใคร
คุยกับคุณผู้ชมทางบ้าน
โอเค ได้ได้
ได้ไหมทุกคน ติดแฮชแท็กนะแฮชแท็กอะไร Lazada เก้าเก้า Live อี พี สาม ฟลัวเลิศมากเลยนะครับ
เก่งมาก
เอาล่ะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาจะมาพูดคุยกันอย่างเดียว
ครับ
เราจะต้องมีเกมมีภารกิจมาเล่นกันด้วย
ดีมากๆเลย
เฮ้ย
นั่นก็คือการปั่นจิ้งหรีดครับเชิญฮะ
อืม
คุณปัดเองเถอะค่ะเดี๋ยวจะเมาจะมึนหัว
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ปั่นจิ้งหรีดแต่จะเป็นภารกิจที่มีชื่อว่า
ค่ะ
สินค้าท้าให้บอก
เออ
ตึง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  กติกานะครับ เคยเล่นเกมแบบพูดกันไปเรื่อยๆไหม
เคยค่ะ
โอเค
ครับผม
เคยพูดไปเรื่อยๆแล้วก็พูดจนไม่มีใครฟังค่ะ
ใช่จ้ะเพราะถ้าเกิดฉันสนิทกับแกฉันรู้
อ๋อ
หลายครั้งที่ฉันหลับไปคาที่แกพูดเลย เราจะมีหมวดหมู่คำให้
ครับ
เช่นหมวดหมู่แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องครัวอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ก็พูดกันคนละชื่อคนละชื่อคนละชื่อใครพูดไม่ได้ภายใน
โอเค เพิร์ธสนุกได้นะลูกเพิร์ธสนุก
เฮ้ย
ได้
ได้
ทำไมต้องจับไม้จับมือ
น้องเขามาเดี่ยวไงนั่นเขาเป็นคู่
อ้าวแล้วฉันล่ะ
อ๋อแล้วอ๋อแล้วเรามาสาม
เหงาเลย
เป็นขี้ไปสิ
คนฮะเรามาสามคน
เฮ้ยไม่เอาสิ
อ่ะอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน
เออโอเค
นี่
เออ
อันนี้ก็คือครอบครัวก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกไม่เอาพ่อแม่แล้วก็ลูก
เออวางวางตำแหน่งดีว่ะเออได้ได้ได้อ่ะยอมยอม
กติกาคือพูดไปเลยพูดทีละคำทีละคำทีละคำแบบนี้
คือ ครับ
ครับผม
เป็นสินค้าใครพูดซ้ำแพ้ใครพูดไม่ทันสามวิแพ้
โอเค อุ๊ยเกมคุณโหดมากนะ
โอเคไหม
สมองยิ่งไม่ได้อยู่สมองได้ไหมน้องๆ
สู้ตายครับผม
อ้ามา
สู้ต
โอ
อ้ามาได้
าย้ นะเดี๋ยวจะดูซิสมองวัยรุ่นกับสมองวัยป้าเนี่ยใครจะเลิศกว่ากันนะครับ
ครับ
ไม่น่าย้ำ
โอเคต้องจับฉลากหมวดหมู่ก่อนนะครับเชิญจ้า
มันต้องปักจริง
ครับผม
เสียไหม
อ่าโอเคได้แล้วพี่ดีได้แล้ว
โอเคพอก่อนเอาไปคืนโอเคซานีเป็นคนจับคนแรกนะครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ย อ่ะไปค่ะ
โอเค และหมวดหมู่แรกคือหมวดหมู่ เครื่องครัวครับ
เครื่องครัว
อ่า
เครื่องครัว
โอเคนะครับเครื่องครัวนะครับชัดเจนนะครับ โอเคตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
พร้อมไหมครับคุณเป็นคนเริ่มนะครับ
พร้อมค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปครับ
สาก
อีโต้
ไห
เขียงครับ
มีด
เขียงฮะ
เอ้ยเชียงไปแล้ว
เป็น
เพิร์ดเพิร์ด
เชียงไปแล้ว
เปลี่ยน
เขียงเหรอ
เขาพูดเขียนไปแล้วเพิ
เขาเขาพูดเขียงไปแล้วลูก
พูดไปแล้ว
เพิร์ดเพิร์ดของพี่
ร์ด
อ๋ออันอันนี้รอบทดสอบใช่ไหมฮะ
ของพี่
ใช่
อ๋อนี่ซ้อมเห
ใช่
ไม่โน
รอ ออกเลยเหรอ
ไม่มีรอบทดสอบอันนี้คือเป็นการแข่งจริง
ออกเลยเหรอ
ไม่ออกเราไม่ให้ออก
ทดสอบนะครับทดสอบ
ถ้าเกิดใครแพ้เราจะให้แต่งตัวทับไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
ถูกต้องอาเชิญ
อ๋อ
ๆดี
จ้า
อ๋อครับผม
โอ
เรียบร้อยโอ้
โอเค
้
เหมือนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
โปรดทราบในอีกสามสิบ
มีอะไรอ่ะ
วินาทีข้างหน้านี้ เตรียมเก็บบอลลูน voucher ลุ้นรับคูปองส่วนลดเพื่อเติมความมหัศจรรย์
เอ้าแม่เก็บเร็วๆ
ให้การช็อปของคุณได้ฟินกว่าที่เคย
เก็บเร็ว
บอลลูน voucher กำลังจะมาเดี๋ยวเราจะมากดเก็บบอลลูน voucher กันนะ
โอเคค่ะ
อ่า
คุยแล้วไปแล้วตื่นเต้น
มาพร้อม
อยู่ไหนอะ
ตื่นเต้นจังเลย มายังมายัง
เร็วเร็วเร็วอยู่ไหน ไหนอะ
เราเก็บ
ทุกคนกดเก็บแล้วเตรียมกดเก็บบอลลูน voucher ทุกคน
เอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เร็ว
กดเนาะ
อ้าว
ไอ้ไอ้มาแล้วเก็บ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 ไอ้ไอ้
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้อะไร
เอามาแล้วเร็ว
ไอ้ เร็ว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 
เพิร์ดเอาเร็วลูกเพิร์ด
เร็วเร็ว คนทางบ้านกดเก็บเลยกดเยอะๆวันสุดท้ายแล้วเร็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 ว
โอ้โห เราเก็บได้เยอะมากเลยนะครับตอนนี้
หมดเวลา แก
กลับเลยได้ไหม
ไม่ได้
เหนื่อย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะฮะ
ทำไมเราต้องทำอะไรขนาดนี้ด้วยแค่กดเก็บบอลลูนเองอ่ะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิถ้าคือบอลลูนหมดเรายังตบไม่เลิกอยู่นะคะ
โอ๊ย บอลลูนหมดแต่ทำไมความเหนื่อยฉันยังอยู่ล่ะ
บอลลูนหมดทำไมหน้ามืด
อ๋อ
ทำไมหน้ามืด
เอาล่ะรอบแรกผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี้
ครับ
เพิร์ดแพ้ไป
ครับผม
อ่า
ใส่อุปกรณ์เพิ่มในตัวไปหนึ่งชิ้น
แล้วพอเพิร์ดก็กลายเป็นพี่ก๊อตเลยตอน
อ่า
ถูกต้องปิดปาก
นี้
กราบสวัสดีครับ
คุณได้ก็จะปิดปาก
ก็จะปิดปา
เอ้ย
โอเค
เกินไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าเกินมีลิขสิทธิ์ครับ
โอเคต่อครับเพิร์ดจับฉลาก
ขอบคุณครับ
จับหมวดหมู่หน่อย
อยู่สนอไหนหมดคนนี้
โว้
อ๋อ
นี่
และนี่คือหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านจ้ะ ภายในบ้านเท่านั้นนะ นอกบ้านได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ เครื่องตัดหญ้าอย่างเงี้ยได้ไหม
ใช่ในบ้าน
ก็ภายในบ้านนะภายใน
ก็ภายในบ้านเนาะโอ
ใจได้บ้าน
อ่า
เคเอาล่ะ
เออ
พร้อมนะครับ
เอาเริ่มที่ใครอ่ะเริ่มที่
เขียวเลย
ซานินี่
เออ
ซานินิพาพร
ง่าย
เริ่มครับ
เครื่องตัดหญ้า
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ไป เครื่องใช้ในบ้านลูกเพิร์ดแล้วเร็ว
อ๋อในบ้านทีวี
เออ
เตารีดครับ
เครื่องดูดฝุ่นครับ
วิทยุ
ลำโพง
ไมโครเวฟครับ
เออ
หนึ่งสอง
เครื่องเล่นดีวีดีครับผม
เก้าอี้นวดอ่ะ
เครื่องดูดฝุ่น
นั่นเพิร์ด
ไปแล้ว
เพิร์ดสองรอบแล้วเพิร์ด
แอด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 
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เพิร์ด เขาพูดไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เพิ ร์ด แล้วอะ
แล้วยังไง
เพิร์ดก็คือกวาดบวยเลยอะตรงเนี้ย
เออ เขาเขาคือเขาอย่างนี้เขาคิดหรือเปล่าว่ามีอุปกรณ์บนตัวเยอะๆจะชนะเนี่ย
เข้าใจไหมไม่ใช่นะมีอุปกรณ์เยอะๆบนตัวอายนะแกเข้าใจไหมอ่ะต่อจ้า
เออ
โอเคครับ
อีกสองหมวดหมู่
นี่ครับผม
แต่แต่เอาจริงนะดูยังไงก็เหมือนเขา
พบ
โอ้โหยาว
ชนะนะดูเขาแต่งตัวดิ
โอ้โห
ทำไมพวกเราดูไม่มีอะไรเลยวะ
และสินค้าหมวดนี้คือ
อะไรอ่ะ
กีฬาและออกกำลังกายจ้า
อ่า
โอ้โหอันนี้เราแพ้แน่
กีฬาเรากำลังกาย
พร้อมไหมจ๊ะ
อ๋อ
โอเคโอเคอ่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดพร้อมแล้วหนึ่งสองเริ่ม
เขาเขาเรียกอะไรวะ อะอะไรนะแผ่นโยคะเหรอเออ
แผ่นยกฮะ
ฟุตบอล
ฟุตบอล
ลูวิ่งครับ
สนับเข่าครับ
สนับเข่า
ดัมเบล
ดัมเบล
ไม้เทนนิส
เอ่อ เชือกกระโดดกระโดดเชือกครับผม
กระโดดเชือก
เอ่อที่ที่ซิทอัพครับผม
เอาไปแล้ว
ที่ซิทอัพ
ครับ
ไม้เทนนิสเอาไม้เทนนิสมีไหมวะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิร์ด
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่โดนเพิร์ดเกือบโดน
บอกรปภด้วย
ทำไม
เลือกอันที่ดีๆมาหน่อย
ตอนนี้เมื่อกี้พี่ก็ไปว่าน้องเขาว่าตัวเองอ่ะพูดซ้ำของน้องเขาเลยอ่ะเอ๊ะ
คือจิตใจตรงกัน
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำไม
ทำไมของน้องเขาดูง่ายอ่ะ
จานี้ ก็จานี้เป็นผู้หญิงมันก็ต้องใส่วิก
เหรอ
เข้าใจไหม
อ่าได้ได้อ่ะมา
โอ้โห
แก
เรียบร้อย
พูดตรงๆ ใครใส่วิกแบบนี้รอดบ้าง
ทุกคนยกเว้นกู
เอาล่ะมากันที่คำถามหมวดสุดท้ายแล้ว
โอ๊ย โอเค
อ๋อครับผม
ทำไมเราไม่ได้อย่างน้องเขาวะ
แต่ถ้าจะได้แบบน้องเขาว่าเธอก็เป็นดรัมเมเยอร์นะ
โอ้
อ่า
หมดวิชานี้เลยครับ
อุ๊ยอะไร
วันที่ซันนี่เลย
อืม
อ่าซานี้ถ้าหมวดเนี้ยแกแพ้มือพูดไงเลยนะ
ฉันโซ่
นี่คือสินค้าหมวดแฟชั่น
แฟชั่น
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าเกิดพร้อมแล้วหนึ่งสองไปครับ
รองเท้าส้นสูง
รองเท้าแตะ
แว่นตาครับ
นาฬิกาครับ
รองเท้าผ้าใบ
สร้อยข้อมือ
ต่างหูครับ
สร้อยคอครับ
ถุงเท้า
แหวนครับ
รองเท้าครับ
เอ่อ
หนึ่งสอง
สาม
ตุ้มหูครับ
ตับไปแล้วตุ้มหูไปแล้ว
แจ็ค
ตุ้มหูใครไปแล้ว
มียังซ้ำป่ะ
เมื่อกี้พูด
ไม่ไม่ไม่
ใครพูดตุ้มหู
ไปแล้ว
ไม่มีครับมีมีมีปะ
ไม่มีเหรอ
มีป่ะ
มีไหมฮะผมไม่มั่นใจ
มีป่ะ
ไม่มีใครจำ
เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีใครจำได้เลยครับ
เอาแล้ว
แกหรือเปล่าพูดตุ้มหูเองอะ
ผมไม่ได้พูดครับผมไม่ได้พูด
เหมือนฟุกพูดตุ้มหูไปแต่ว่าฟุกจำไม่ได้
ฮะ ใครพูดไม่รู้แหละตุ้มหูไป
แจ็คเก็ต
หมวกฮะ
ยกทรงครับผม
บ็อกเซอร์ครับเออ
ไอ้ยกทรงต้องเป็นของกูนะ
แล้วแล้ว
กางเกงในค่ะ
กันยังไง
เอ่อถุงเท้า
ถูกต้องไปแล้วแอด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 
อีกแล้ว
เขากับฉันคือเดี๋ยว
ทำไมไม่เอาเยอะๆอย่าง
เรียบร้อยเพิร์ด
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ไม่เอาอะไรแบบนี้มาให้เขาว่าไง
<laughs> โอ้โห
อ๋อมาเป็นพวง
โอ้โห
เออ
โอ้โหเพิร์ด
เล่นสงกรานต์เลยนะครับ
ครบเซต
เหมือนเป็นแบบว่า แม่ยก
อ๋อมาคล้อง
อาลูกอาโอเค
เอ
อืมโอเคโอเคอ่ะ
อ อ่ะพูดจริงๆนะ
ฮะ
สามอย่างเขารวมกับหนูของอย่างเดียวยังไม่คือไม่เท่าของเขาเลย
โอ้โห
ซานี้ฉันพูดเลยนะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของหนังหน้าแล้วแหละเพราะอะไรน้องอะหนังหน้าดีใส่อะไรไปจะแกล้งเขาแค่ไหนเขาก็ยังดูดี
เข้าใจ พอใส่เข้าไปเนี่ยมันนี้ เป็นมันต้องการ
เพราะอะไรนะแต่เธอแต่เธอใส่นี่ก็รอดอยู่
ไม่ละคือเราต้องใส่ไปตลอดเหรอ
เออไม่ประเด็นคืออะไรเราเนี่ยจะให้คนทางบ้านเขาได้มีการแคปหน้าจอกันนิดนึงแฟนคลับของแต่ละคนเนี่ยก็แคปหน้าจอกันเราจะให้แต่ละคนเนี่ยทำท่ามีมน่ารักน่ารักเข้าใจไหมอ่ะเริ่มที่ซานิก่อนกล้องแคมซานินะครับทำมีมน่ารักน่ารักหนึ่งสองสาม
อ่าแคปไปทางน้องเลย ครับ
โอ้โห
อย่างน่ารักไม่พอหนึ่งสองสาม ขอน่ารักกว่านี้หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ เคสไปหมดละเส้นเนี่ย
หนึ่งสองสาม โอเค ปรบมือ
ตายละ
เขาจะไม่ได้อะไรดีๆไปหรอก
มากันที่เพิร์ดจ้า
ครับผม
เพิร์ดหล่อไม่เอาพี่ขอน่ารักน่ารักแบบกึ่งกึ่งกวนกวนกึ่งกึ่งทะเลน
ได้เลยฮะ
เออ
อ่า
กึ่งกึ่งดูแบบเห็นแล้วแบบไอ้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 อย่างเงี้ย
คือ
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
สำลักความน่ารักของน้องเพิร์ด
โอเค
พร้อมยังเพิร์ด
ได้ครับ
หนึ่งสองสามแอะ
โอ๊
เอ้
ย
ยหนึ่งสองสามอี
โอ๊
ไอ
ย
หนึ่งสองสามโอ้
โอ๊
ไอ
ย
ดี
ถ้าตรงนี้ถีบได้ถีบไปแล้วนะ
ดีทั้งหมดดีจริงๆดีมากๆ
อ่า
เออ
ปังปุริเย่วัตนาเบะไอโกะ
เออ
เลิศเอาล่ะถึงแม้ว่าจะไม่มี
ครับ
อุปกรณ์แต่ก็อยากให้ทำนิดนึง
อุปกรณ์
ได้ฮะ
เอาไหมล่ะฟลุกฟลุกเอาไหมล่ะ
แฟนคลับจะได้แบบ
เอาเอาหน่อยไหมฮะ
ไม่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เกรงใจฮะ
เอาไหม
แหมตอนนี้จะไปเอาของให้น้องเขาอีกอาฟูกพอไหมจ๊ะ
พร้อมครับผมมา
หนึ่งสองสามอี
โอ๊ยทำไมเขาดูดีอ่ะ
หนึ่งสองสามแอะ น่ารักกว่าแกหนึ่งสองสามเอาคุณอีกเอาใหญ่
เอ้ ย
มีการแบบว่าหนึ่งสองสาม
เออเป็นแมวเออ
เอาแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วโอมจ้ะ
ครับผมสู้เขา
เขาเอาท่าไปหมดแล้วลูก
ครับ
โอมพี่ขอหลุดกรอบไม่เอาหล่อเอาทะเลน
ครับ ครับผม
เอายัง
ลองดูครับ
หนึ่งสองสาม
อ่า
ไอ้ แก ตาแหล่
ดีเนาะตาเหล่ดูดีเลยอ่ะ
ตาแหล่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เออ
เขาเป็นแฟนคลับเหรอ
ได้ได้ดูแบบเฮ้ยเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาบ้าล่ะอย่างเงี้ย
ใช่เออได้เออ เออเออ เราเหรอ
เอา
ผมคิดไม่ออกแล้วครับเนี่ย
อีกท่าหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เออ
เออ
มีเสียงด้วย
ไหนครับ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่ง
อีกเอางี้ขอเมียวเป็นภาพคู่ได้ไหมคู่กันได้
เออ
อ๋อนะฮะ
ไหมอ่ะใกล้ๆกันอ่ะยัง
ใช่
หนึ่งสองสาม
เอาอันนี้เป็นแมวหรือเป็นเสือเรา
อ้าว ยังไงก็ได้
อ่ะโอเคปรบมือ
ครับ
เอาล่ะวันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่เล่นเกมธรรมดาแต่ว่าจะมีมินิคอนเสิร์ตมาฝากพวกเรากันด้วยถูก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไหม
นิดนึง
นี่เอามากี่เพลง
เอามาเพลงเดียว
ทำไมน้อยล่ะ
อ้าวเพิ่งทำ
โอเคได้
เพลงอื่นติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปเตรียมตัวกันก่อนจ้
ค่ะ
โอเคครับ
าด้านข้างเลยนะ
ครับครับ
ครับ
ครับ